สวัสดีค่ะ ดิฉันธัญพรสุนทรวงศ์ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับ VOA Thai กรุงวอชิงตัน รายการที่จะนำเสนอความรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษในแบบอเมริกันในชีวิตประจำวัน ที่จะมาพบกับคุณผู้ฟังทุกเช้าวันอาทิตย์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับ real estate แล้วเราได้พูดถึงคำว่า mortgage ที่หมายถึงการกู้เงินซื้อบ้านกันไปเล็กน้อย สัปดาห์นี้เราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับ mortgage terms หรือคำศัพท์น่ารู้ต่างๆ เกี่ยวกับการกู้เงินซื้อบ้านกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทวนคำว่า mortgage M O R T G A G E mortgage เป็นคำนามหมายถึงสัญญากู้เงินในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ ส่วน mortgage loan หรือสินเชื่อจำนอง คือเงินกู้ระยะยาวที่ใช้ในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ค่ะ ต่อไปคำว่า loan L O A N loan สินเชื่อหรือเงินกู้ หมายถึงจำนวนเงินที่กู้ยืมจากบุคคลหรือองค์กร โดยมีข้อกำหนดและเงื่อนไขในการคืนเงินพร้อมดอกเบี้ยตามระยะเวลาที่ตกลงไว้ค่ะ Long term loan หมายถึงเงินกู้ระยะยาว หรือสินเชื่อที่มีระยะเวลาชำระหนี้ที่กำหนดไว้ชัดเจน Principal P R I C I P A L principal หมายถึงเงินต้นหรือจำนวนเงินที่ยืมมาในสัญญาเงินกู้ โดยไม่รวมดอกเบี้ยค่ะ Mortgage interest rate หรืออัตราดอกเบี้ยที่ผู้กู้ต้องจ่ายในการกู้เงินซื้ออสังหาริมทรัพย์ค่ะ อัตราดอกเบี้ยในการกู้เงินซื้อบ้านมีอยู่หลายประเภทนะคะ อย่างเช่น fixed interest rate อัตราดอกเบี้ยคงที่ คืออัตราดอกเบี้ยที่คงที่ตลอดระยะเวลาการกู้ ไม่เปลี่ยนแปลงตามสภาวะตลาด ส่วน adjustable rate คือสินเชื่อจำนองอัตราดอกเบี้ยปรับได้ค่ะ ต่อไปคำว่า down payment หรือเงินดาวน์ หมายถึงจำนวนเงินที่ผู้ซื้อจ่ายล่วงหน้าในขั้นตอนแรกของการซื้อสินค้าหรือทรัพย์สินขนาดใหญ่ เช่น บ้านหรือรถยนต์ โดยที่ไม่ต้องกู้เงินเต็มจำนวนค่ะ Closing cost หรือค่าใช้จ่ายในการปิดการขาย Pre-approval หรือการอนุมัติเบื้องต้น หรือกระบวนการที่ผู้ให้กู้ประเมินและอนุมัติผู้ขอกู้ล่วงหน้า โดยพิจารณาจากข้อมูลทางการเงินและเครดิตของผู้ขอกู้ค่ะ ต่อไปคำว่า refinance หมายถึงการดำเนินการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขของการกู้ยืมเดิม โดยการกู้เงินใหม่เพื่อชำระหนี้เดิม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงเงื่อนไขทางการเงิน เช่น ลดอัตราดอกเบี้ย หรือเปลี่ยนระยะเวลาการชำระหนี้ค่ะ Renovate หมายถึงการปรับปรุงหรือซ่อมแซมสิ่งปลูกสร้างหรือทรัพย์สินที่มีอยู่แล้ว เพื่อให้มีสภาพที่ดีขึ้น ใช้งานได้ดีขึ้น หรือเพื่อเพิ่มมูลค่าของทรัพย์สินนั้นค่ะ Appraisal หมายถึงกระบวนการในการประเมินมูลค่าของทรัพย์สิน เช่น บ้านหรือที่ดินค่ะ Title T I T L E title หมายถึงกรรมสิทธิ์หรือโฉนด ซึ่งเป็นเอกสารทางกฎหมายที่ยืนยันสิทธิในการเป็นเจ้าของของทรัพย์สิน เช่น บ้านหรือที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์อื่น ๆ ค่ะ และนี่ก็เป็นคำศัพท์น่ารู้เกี่ยวกับการกู้สินเชื่อในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะคะ ติดตามเรียนรู้คำศัพท์หรือคำพูดต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันกันต่อในสัปดาห์หน้าค่ะ ช่วงต่อไปคุณนิติการกำลังวันมีสาระน่ารู้จากคำในข่าวมาเสนอค่ะ
ไม่รักษาสัญญา ไม่ทำตามสัญญา ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ พาดหัวข่าวของ AP ระบุว่า An Afghan woman in Kabul's dash hopes amid Taliban blitz หมายความว่า หญิงอัฟกันในกรุงคาบูกับความหวังที่ลอยหายไปท่ามกลางการบุกของตาลิบันค่ะ ข่าวนี้เล่าถึงมุมมองความวิตก หวาดกลัวและสิ้นหวังของหญิงชาวอัฟกานิสถานในกรุงคาบู ที่ต้องทนเห็นบ้านเมืองล่มสลายจากฝีมือกลุ่มตาลิบัน และเหมือนถูกทิ้งไว้ข้างหลังโดยชาติตะวันตกที่เคยยื่นมือเข้าช่วยเหลือค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า betrayal จากเนื้อหาในข่าวนี้ที่ว่า Khurram has just one word when asked to describe her feeling as Western embassies emptied. Betrayal หมายความว่า Khurram มีเพียงคำเดียวที่สามารถอธิบายถึงความรู้สึกที่เห็นบรรดาสถานทูตชาติตะวันตกต่างอพยพหนีไปว่า เป็นการไม่รักษาสัญญาค่ะคำว่า betrayal เป็นคำนามนะคะ ในบริบทนี้น่าจะหมายถึงมุมมองของเธอที่บอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนี้คือการไม่รักษาสัญญาค่ะ มาต่อกันที่คำว่า betray คำนี้เป็นคำกริยานะคะ ซึ่งมีหลากหลายความหมายค่ะ ความหมายแรกก็คือ ไม่รักษาสัญญา หรือไม่ทำตามสัญญานะคะ ไปดูการใช้คำว่า betray ที่ให้ความหมายว่าไม่รักษาสัญญาในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Todd said he would allow his daughter to drive when she turned 16, but he betrayed the promise. หมายความว่า ทอดบอกว่าจะยอมให้ลูกสาวขับรถได้เมื่อเธออายุ 16 ปี แต่เขากลับไม่ทำตามสัญญานั้นค่ะ อีกความหมายหนึ่งของคำว่า betray ที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ นั่นคือทรยศหรือหักหลังนั่นเองนะคะ ไปดูการใช้คำว่า betray ที่ให้ความหมายว่าทรยศในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Jason would never betray his country by sharing military secrets with the enemies. หมายความว่าเจสันไม่มีทางทรยศประเทศตัวเอง ด้วยการแลกเปลี่ยนความลับทางการทหารกับศัตรูแน่ ๆ ค่ะ และความหมายที่ 3 ของคำว่า betray แปลว่าเปิดเผยความจริงโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือหมายถึงโป๊แตกนั่นเองนะคะ ไปดูการใช้คำว่า betray ที่ให้ความหมายว่าโป๊แตกในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Honey, your droopy eyes are betraying your lack of sleep. Did you stay up late to watch the soccer match? หมายความว่าที่รัก ดวงตาปรือของคุณน่ะมันเผยให้รู้เลยว่าคุณนอนไม่พอน่ะ เมื่อคืนตื่นมาดูบอลตอนดึกใช่ไหม ส่งท้ายคำในข่าววันนี้ค่ะ ด้วยคำคมจากจอห์นเลอคาเรอดีตสายลับอังกฤษผู้ผันตัวมาเป็นนักเขียนนวนิยายชื่อดัง ซึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า Love is whatever you can still betray. Betrayal can only happen if you love. หมายความว่า รักก็คือสิ่งใดก็ตามที่คุณยังทรยศมันได้ ความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นได้เพียงเวลาที่คุณอยู่ในความรักค่ะ เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับคำในข่าวสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ช่วยไปกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ
ที่จบไปแล้วเป็นช่วงของคำในข่าวค่ะ และในช่วงนี้เราจะมาพูดถึงรัฐของสหรัฐต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาทำความรู้จักกับรัฐอินเดียนา Indiana Indiana ซึ่งใช้ตัวอักษรย่อว่า IN และเป็นบ้านเกิดของศิลปินชื่อเสียงก้องโลกไมเคิล แจ็กสันกันค่ะ รัฐอินเดียนาเป็นรัฐที่ 19 ซึ่งอยู่ทางตอนกลางของสหรัฐ ทิศเหนือของรัฐติดกับรัฐมิชิแกน ทิศตะวันออกติดกับรัฐโอไฮโอ ทิศใต้ติดกับรัฐเคนตักกี้ โดยมีแม่น้ำโอไฮโอเป็นเส้นแบ่ง และทิศตะวันตกติดกับรัฐอิลลินอยส์ มีเมืองหลวงคือเมืองอินเดียนาโพลิสค่ะ เมืองอินเดียนาโพลิส เมืองหลวงของรัฐอินเดียนานี้ เป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดของรัฐ ทั้งยังเป็นเขตเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 29 ของประเทศ เป็นศูนย์กลางด้านการเงินและการประกันภัย การผลิต การบริหารธุรกิจ การศึกษาและสาธารณสุข การเมืองและการค้าส่ง นอกจากนี้ยังมีความโดดเด่นในด้านกีฬาสมัครเล่นและการแข่งรถอีกด้วยค่ะ รัฐอินเดียนามีเศรษฐกิจที่เข้มแข็งในด้านการผลิต โดยเฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์ เครื่องจักรและอุปกรณ์ไฟฟ้า และยังเป็นที่ตั้งของโรงงานผลิตรถยนต์หลายแห่ง เช่นโรงงานผลิตของ General Motors และ Subaru เป็นรัฐที่มีความสำคัญด้านการคมนาคมทั้งทางถนน ทางรถไฟและทางอากาศ มีท่าเรือสำคัญในทะเลสาบมิชิแกน ทำให้รัฐนี้สามารถเชื่อมต่อกับการขนส่งทางน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านการเกษตรก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการผลิตข้าวโพด ถั่วเหลืองและเนื้อหมูค่ะ สำหรับด้านกีฬา อินเดียนามีการแข่งขันรถยนต์ Indianapolis 500 ซึ่งจัดขึ้นที่สนามแข่ง Indianapolis Motor Speedway เป็นหนึ่งในการแข่งขันรถยนต์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก และยังเป็นที่ตั้งของทีมกีฬาอาชีพ ได้แก่ทีมบาสเกตบอล Indiana Pacers และทีมอเมริกันฟุตบอล Indianapolis Colts ค่ะ ด้านการศึกษามหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงของรัฐนี้ก็คือ Indiana University Purdue University และ University of Notre Dame ซึ่งมีความสำคัญทั้งในด้านการศึกษาและการวิจัยค่ะ ในด้านการท่องเที่ยว อินเดียนาก็มีสถานที่น่าสนใจหลายแห่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมชมการแข่งขัน Indy 500 ที่สนามแข่งรถชื่อเสียงก้องโลก Indianapolis Motor Speedway ที่เมืองอินเดียนาโพลิสที่กล่าวถึงไปแล้วข้างต้นนะคะ The Children's Museum of Indianapolis พิพิธภัณฑ์เด็กที่ใหญ่ที่สุดในโลก Indiana State Museum พิพิธภัณฑ์ที่แสดงถึงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของรัฐอินเดียนาค่ะ นอกจากนี้ยังมี Indiana Dunes National Park อุทยานแห่งชาติที่มีชายหาดและเนินทรายที่ริมทะเลสาบมิชิแกน Brown County State Park อุทยานที่ใหญ่ที่สุดในรัฐอินเดียนา มีทิวทัศน์ที่สวยงามโดยเฉพาะในฤดูใบไม้ร่วง โดยมีเส้นทางสำหรับเดินป่าและการขี่ม้า ทัวร์ถ้ำที่มีหินงอกหินย้อย และการผจญภัยใต้ดินที่ Marengo Cave เมือง Marengo สวนสนุก Holiday World and Splashing Safari เป็นต้นค่ะ อินเดียนามีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ ได้แก่ Tippecanoe Battlefield ที่เมือง Battleground ซึ่งจะมีการจัดแสดงเกี่ยวกับการสู้รบที่สำคัญในปีคริสต์ศักราช 1811 และ University of Notre Dame ที่เมือง South Bend ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงและสวยงาม มีอาคารสถาปัตยกรรมโกธิก พิพิธภัณฑ์ศิลปะและสนามกีฬาเป็นต้นค่ะ รัฐอินเดียนามีชื่อเล่นว่า The Hoosier State ซึ่งเป็นชื่อทีมบาสเกตบอลที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากของรัฐนี้ จึงเป็นความภาคภูมิใจของคนในรัฐ ส่วนสโลแกนด้านการท่องเที่ยวของรัฐอินเดียนาก็คือ Honest to Goodness Indiana ซึ่งถูกนำมาใช้เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและเน้นถึงลักษณะและคุณค่าของรัฐ สโลแกนนี้สื่อถึงความแท้จริงและความเป็นกันเองของรัฐ รวมถึงวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและความซื่อสัตย์ของผู้คนในรัฐนี้ค่ะ มอตโต้หรือคำขวัญของรัฐก็คือ The Crossroads of America หรือทางแยกของอเมริกา ซึ่งสื่อความหมายถึงตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์และความสำคัญในการคมนาคมขนส่งของรัฐ และการที่อินเดียนาเป็นศูนย์กลางสำคัญของการเดินทางทั้งทางถนนและทางรถไฟในสหรัฐ โดยมีระบบทางหลวงระหว่างรัฐและทางรถไฟหลายสายที่ผ่านพื้นที่นี้ ทำให้รัฐอินเดียนาเป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญในการขนส่งสินค้า และการเดินทางของผู้คนทั่วประเทศค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวน่าเรียนรู้เกี่ยวกับรัฐอินเดียนานะคะ ติดตามเรียนรู้รัฐต่อไปสัปดาห์หน้าค่ะ ในช่วงต่อไปเราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษในช่วง Everyday Grammar กันนะคะ สำหรับช่วง Everyday Grammar ในวันนี้ เราจะมาเรียนรู้การอ่านปีในภาษาอังกฤษแบบอเมริกันกันค่ะ
Hi, John. I haven't seen you for some time. I know I'm a bit late, but Happy New Year.
จากบทสนทนาเฟธพูดกับจอห์นว่าเธอไม่ได้เจอเขามาสักพักแล้ว อาจจะช้าไปหน่อยแต่ก็อยากจะบอกว่า Happy New Year นะ
Hi, Faith. That's okay. Happy 2024 to you. How did you end 2023?
จอห์นตอบว่าไม่เป็นไร Happy 2024 to you หรือสุขสันต์ปี 2024 นะ แล้วก็ถามเฟสต่อว่า แล้วเธอทำอะไรในวันส่งท้ายปี 2023 ล่ะ
I celebrated by sitting on the couch and watching the ball drop.
เฟสตอบว่าฉันก็ฉลองส่งท้ายปีเก่าโดยการนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านนะสิ เรามาดูวิธีการอ่านปีคริสต์ศักราชในภาษาอังกฤษในแบบอเมริกันกันค่ะ
The most common way to pronounce years is to say the first two digits as one number and the last digits as another two-digit number.
วิธีการอ่านโดยทั่วไปจะอ่านแยกเป็นคู่นะคะ อย่างเช่นปีคริสต์ศักราช 2023 อ่านว่า
2023.
ปีคริสต์ศักราช 1987 อ่านว่า
1987.
แต่เมื่อเริ่มสหัสวรรษใหม่ วิธีการอ่านปีเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะคะ ในบางกรณีอ่านแบบเป็นคู่ อย่างเช่นปี 2014 อ่านว่า
2014,
หรือปี 2020 อ่านว่า
2020.
But for the years 2001 to 2009, we use the word thousand.
แต่สำหรับปี 2001 ถึง 2009 หรือ 2001 to 2009 เราใช้คำว่า thousand เช่นปี 2005 อ่านว่า
2005,
หรือปี 2002 อ่านว่า
2002.
แต่ในบางครั้งเราก็อ่านปี 2015 ว่า 2015 แทนที่จะอ่านว่า 2015 ค่ะ ที่จบไปแล้วเป็นช่วง Everyday Grammar ค่ะ ช่วงนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ หรือวลีหรือสำนวน ที่ผู้ใช้ภาษาอังกฤษควรเรียนรู้เพิ่มเพื่อการใช้ในชีวิตประจำวัน ใน English in a Minute ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้สำนวนที่ว่า a gold digger ที่แปลว่านักขุดทองหรือนักตกทองกันค่ะ
Welcome to English in a Minute. Gold is a valuable material. We can dig gold out of mountains and get rich. So is that what gold digger means?
คำว่า gold หมายถึงทองคำซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่า ผู้คนอาจจะพากันไปขุดทองตามหุบเขาเพื่อที่จะได้ร่ำรวยขึ้นมา แต่การขุดทองแบบนั้นจะใช่ความหมายของคำว่า a gold digger ในที่นี้หรือไม่ มาฟังกันค่ะ
Bob seems really upset these days.
That's understandable. Money in the stock market.
แดนเปรยกับแอนนาว่า ช่วงนี้บ๊อบดูเหมือนจะมีความขุ่นข้องหมองใจนะ แอนนาจึงบอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เพราะเขาเสียเงินไปกับการเล่นหุ้นเยอะเลยล่ะ
How did that happen?
Bob needed a lot of money fast, or his wife said She was going to leave him.
Wow, she sounds like a real gold digger.
แดนถามต่อว่าแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงกันล่ะ แอนนาจึงเล่าว่าก็บ๊อบน่ะต้องหาเงินให้ได้เยอะๆไวๆนะสิ ถ้าไม่อย่างนั้นภรรยาของเขาก็จะทิ้งเขาไปเลย แดนจึงตอบกลับด้วยสำนวนที่ว่า She sounds like a gold digger ฟังดูแล้วเหมือนเธอเป็นคนที่หวังแต่จะกอบโกยเลยนะ
In the mid-1800s, lots of people went to the American West to dig for newly found gold. They were called gold diggers. But these days, a gold digger is a person who chooses their relationships based on money, not love.
ในช่วงกลางคริสตศตวรรษ 1800 มีผู้คนมากมายเดินทางไปขุดทองยังฝั่งตะวันตกของสหรัฐ โดยคนเหล่านั้นจะถูกเรียกว่า a gold digger หรือนักขุดทอง แต่คำว่า gold digger ในปัจจุบันเป็นการพูดถึงผู้ที่เลือกมีความสัมพันธ์โดยขึ้นอยู่กับเรื่องเงิน ไม่ใช่เรื่องความรักค่ะ ที่จบไปคือช่วง English in a Minute
Welcome to English at the Movies, where you learn American English heard at the movies.
และช่วงสุดท้ายนี้เราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันของคนอเมริกันจากภาพยนตร์ในช่วง English at the Movie วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำว่า boomers B O O M E R S boomers จากภาพยนตร์เรื่อง The Boss Baby Family Business ค่ะ
The Boss Baby Family Business continues the Boss Baby movie series. The Templeton brothers are now adults and have grown apart. Tim Templeton realizes his young daughter is a boss baby.
The Boss Baby Family Business ภาคต่อจากเมื่อตอนที่แล้ว ซึ่งตอนนี้พี่น้องตระกูลเทมเพิลตันได้เติบโตขึ้นและห่างกันไป ทิมเทมเพิลตันได้มาทราบว่าลูกสาวคนเล็กของเขานั้นคือ Boss Baby
A boss is someone who tells employees what work to do. Tina calls her father and his brother together to help stop an evil plot that teaches children to be bad babies.
คำว่า a boss ก็คือเจ้านายที่คอยสั่งงานลูกน้องว่าต้องทำอะไรบ้าง หนูน้อยทีน่าได้เรียกให้คุณพ่อของเธอและน้องชายของเขามารวมตัวกัน เพื่อช่วยกันยับยั้งกลอุบายที่ชั่วร้ายที่สอนเด็กๆให้กลายเป็นคนไม่ดี มาฟังคำว่า boomers จากภาพยนตร์เรื่องนี้กันค่ะ
Excuse me.
She can talk a lot.
I'm in the family business. And now you work for me, boomers!
What do you think boomers means? A. It describes people who are not bosses. Or B. It describes people who are older. Listen again.
She can talk a lot.
I'm in the family business. And now you work for me, boomers!
The answer is B. Boomers describes older people. It comes from baby boomers, the generational name for people born in the 20 years following World War II.
Boomers ในที่นี้เป็นการพูดถึงคนที่มีอายุมากกว่า ซึ่งมาจากคำว่า Baby Boomers หรือกลุ่มคนที่เกิดในช่วง 20 ปีหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
But for young people, it is a mildly insulting way to describe parents and other older people.
แต่ถ้าคนที่อายุน้อยกว่าพูดคำคำนี้ ก็เหมือนจะเป็นการดูถูกหน่อยๆนะคะ ในการพูดถึงพ่อแม่หรือผู้ที่มีอายุมากกว่า เหมือนกับที่บอสเบบี้พูดกับคุณพ่อและคุณอาของเธอว่า "And now you work for me, boomers."
And that's English at the movies.
สัปดาห์หน้าเราจะมีคำศัพท์จากภาพยนตร์เรื่องไหน ติดตามกันในตอนต่อไปนะคะหมดเวลาสำหรับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับ VOA ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันในวันนี้แล้วค่ะ ดิฉันธัญพรสุนทรวงศ์ผู้ดำเนินรายการ ท่านผู้ฟังสามารถกลับมาฟังรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ของเรา ที่ www.voathai.com แล้วคลิกไปที่เรียนภาษาอังกฤษกับ VOA Thai สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก VOA ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ voathai.com รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลก ผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทย และสุดสัปดาห์กับ VOA ทั้งยังเรียนรู้เรื่องราวทางวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ผ่านรายการภาษาอังกฤษแบบอเมริกันของเรา ติดตามความเคลื่อนไหวในประเทศสหรัฐ การเมืองอเมริกัน พร้อมเข้าใจที่มาที่ไปของเหตุการณ์สำคัญ รวมถึงข่าวต่างประเทศจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้ VOA ยังมีบทสัมภาษณ์และคอนเทนต์แบบ Exclusive จากบุคคลที่น่าสนใจหลากหลายวงการ และยังมีเรื่องราวของคนไทยในประเทศสหรัฐอีกด้วย ขอบคุณนะครับที่ให้ VOA Thai เป็นส่วนหนึ่งในการติดตามข่าวสารสาระและเกร็ดความรู้ของคุณ จากรายการต่างๆที่เรามุ่งมั่นนำเสนอ เพื่อความเที่ยงตรง ทันเหตุการณ์ และมีประโยชน์ในทุกๆวัน